ทายสอง ทายไม่ทาย
เธอน่ารักนุ่มนิ่มเหมือนกับซาลาเปา ฉันหวังมากในความรักของเราและเปิดเราในไทยผมคงไม่รอถ้าผมเหมือนกับมาวัดที่ได้รักกับเทพที่ดังของเรา จะไม่มีแยกสองเรา
เพราะว่าเจ็บมาก
ผมเป็นในเธอในโง่ ทั้งคนฟังคนรักคนสร้างรวมถึงรองเท้าผมจะเป็นรองเท้าให้คนอย่างเธอใส่เธอก็จะมาไว้ว่าคนอย่างผมไม่ให้ตัวเธอไปขอโทษเธอนะที่ผมได้เลอใส่ชาเชิงเธอไปชลบุรีมันคงไม่เกินใจ คนที่ผมรักมันเป็นเธอไง ใครทำเธอเจ็บมึงอะเจอได้ขอบคุณความรักที่ตัวเธอให้รักก็เติมไปแถมจูบไปเป็นเซอร์ไพรส์ครั้งนี้มันคงไม่พังหรอกเธอรักฉันยังไงทั้งทั้งที่ฉันมันไม่รูปหล่อเหมือนกับคนทั่วไปฉันก็มาจะถามเธอประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมถ้าเธอบอกไม่รักผมก็คงเสียใจเธอบอกว่ารักรักรักเท่าไหนเธอบอกว่ารักเท่าฟ้าเท่าฟ้านี่มันเท่าไรมีเธอไปจนแก่เก็บเป็นแม่เลยนี่รักกับเธอไม่เหมือนใครเพราะเธอน่ะเป็นรักที่ดีคุยตอนหกโมงลางไปยันตีสี่ถ้าได้เจอกันผมจะเดินไปจุ๊บสักที เธอจะได้รู้สักที
ได้
เธอจะได้รู้ว่ารักเธอแค่ไหน
รักเท่าฟ้ารักเท่าดินรักเท่าลมรักทุกสรรพนามรักเท่ารถรักเท่าเรือรักเท่าจักรยานรักเท่าเดือนรักเท่าปีรักทุกสัปดาห์รักเท่าไหนรักเท่าเปารักทุกจักรวาลเอออยู่กันไปตลอดให้นานๆเธอ คนที่ผมรักก็นานๆเจอถ้าเธอจะไปไม่ให้ผมอยู่คนเดียวไม่ได้เพราะทั้งหัวใจของผมต้องการเธอ
รักครั้งนี้มันคงไม่พังหรอกเธอรักฉันยังไงทั้งทั้งที่ฉันมันไม่รูปหล่อเหมือนกับคนทั่วไปฉันก็มาจะถามเธอประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมถ้าเธอบอกไม่รักผมก็คงเสียใจเธอบอกว่ารักรักรักเท่าไหนเธอบอกว่ารักเท่าฟ้า เท่าฟ้านี่มันเท่าไรครั้งนี้มันคงไม่พังหรอกเธอรักฉันยังไง ทั้งทั้งที่ฉันมันไม่รูปหล่อเหมือนกับคนทั่วไปฉันก็มาจะถามเธอประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมถ้าเธอบอกไม่รักผมก็คงเสียใจเธอบอกว่ารักรักรักเท่าไหนเธอบอกว่ารักเท่าฟ้าเท่าฟ้านี่มันเท่าไร
อ้าวคืออะไรอ่ะ